สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวติ่ง Channel ตอนนี้บ่าวติ่งอยู่ที่วังน้ำเขียวเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าของวันศุกร์เนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่าวติ่งพาทุกคนมาเลาะชมบรรยากาศวังน้ำเขียวมาเบิ่งสายน้ำงามๆธรรมชาติงามๆพี่น้องหน้าภูหน้าผาเนาะ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของวังน้ำเขียว ปัจจุบันนี้วังน้ำเขียวนี่กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์ของชาวเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ผู้คนก็จะหลั่งไหลเต้าโฮมกันอยู่นี่แหละเนาะ เป็นสถานที่พักผ่อนมากินข้าวเหมาะแก่การปิกนิกแคมปิ้งบ่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเนาะ กลางคืนเพิ่นก็มีบริการเช่าตูบนอนแคมปิ้งได้เนาะพี่น้อง อ่า ค่าบริการตูบนี่จะแม่นอยู่ตกอยู่ตูบหนึ่งห้าสิบพันกีบเนาะ แล้วก็มีบริการอาหารนี่เนาะ ข้างในนี่จะเป็นร้านอาหาร มีประเภทส้มตำปิ้งย่างหลากหลายเมนูให้เลือกเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวติ่งจะพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศรอบข้างเบิ่งเด้อ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของวังน้ำเขียวเบิ่งเนาะพี่น้อง สายน้ำก็โอ้ไหลเย็นดี แม่น้ำด้านนี้เนาะจะเป็นแม่น้ำสองสีพี่น้องนี่ จะเป็นน้ำสองสีเนาะ ซึ่งสายน้ำตัวนี้ไหลมาจากภูเบี้ยเนาะ ไหลจากภูเบี้ย และทั้งน้ำตัวที่เป็นใสๆนี่เป็นน้ำห้วยที่ไหลออกมาจากทางพู้นเนาะ มาประกบเข้ากันพี่น้องเอ้ย กลายเป็นน้ำสองสีเนาะ กลายเป็นน้ำสองสีสวยงามขนาด อันนี้คือบรรยากาศรอบๆข้างเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนี่คือบรรยากาศรอบๆข้างวังน้ำเขียวพี่น้องเอ้ย ป่าไม้เขียวงามอีหลีช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง ย่างเลาะชมบรรยากาศ วังน้ำเขียว ห้ามถิ่มขี้เหงื่อชะชายลงแม่น้ำเนาะ สองสามเดือนน่ะพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่าวติ่งบ่ได้พาทุกคนมาหลิ้นวังน้ำเขียวเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะเงียบแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่านักท่องเที่ยวบ่มีเนาะเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์ วันศุกร์แหละ เป็นเป็นวันเวียกเนาะเพิ่นก็จะบ่ได้มาหลิ้นมาเที่ยว มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ คนก็จะเต็มแหละอยู่นี่ มื้อนี้ก็ถือว่าเงียบมีแต่บ่าวติ่งผู้เดียวเนาะ กับเจ้าของร้านอยู่นี่แหละ บ่อนนี้ก็จะเป็นป้ายห้ามเนาะ ห้ามจอดรถระยะทาง ห้าร้อยเมตร เพราะว่าบ่อนนี้มันเป็นทางโค้งพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องเป็นตูบเป็นตูบ ผู้ใดสนใจอยากมาหลิ้นไชสมบูรณ์ก็ ต้อง มาวังน้ำเขียวให้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นสถานที่ใหม่ เหมาะแก่การมาปิกนิก มากินข้าวป่าเนาะพี่น้อง ค่าบริการเช่าตูบก็ห้าสิบพันกีบ ห้าสิบพันกีบเบิดมื้อเลยเนาะ และบ่อนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีเดะ สะดวกสบายพี่น้อง อ๋อ น้ำใสอีหลีมื้อนี้ น้ำนี่ ถ้าว่าฝนตกนี่จะขุ่นเด้พี่น้องเอ้ย จะขุ่นเนาะเพราะมันเป็นน้ำพุ น้ำพุน้ำห้วย ได้ยินข่าวเขาว่ามีบริการให้นอนนี่เด้พี่น้องมีมีเต็นท์ให้นอน เออมีตูบให้นอนนะ อยู่อยู่ทางในเนาะ อยู่ทางในด้านในหั้นเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่ง แบบว่านอนกลางคืนนะผู้ใดแบบมักบรรยากาศ อยากมาแคมปิงกลางคืนก็สามารถมานอนได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาทุกคนมาย่างเบิ่งเบื้องนี้เนาะ โอ้เมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนบ่อนนี้มีตูบเนาะมีตูบให้นั่ง ปัจจุบันนี้เพิ่นเอาออกแล้ว น้ำหลายกว่าเก่าพี่น้อง น้ำหลายกว่าเก่า โอ้เย็นเจี๊ยบ อ๋อพี่น้องเอ้ยโคตรใส เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาทุกคนย่างลงเล่นน้ำก่อน อันนี้คือบรรยากาศภายในตูบพี่น้อง น้ำใสใส เหมาะแก่การมานั่งเล่นพักผ่อนเนาะ เป็นป้ายแบบ แก่การ น้ำโคตรใสพี่น้องว้าเย็นขนาด เดี๋ยวบ่าวติ่งสิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ อ่าลืมบอกพี่น้องแขวงไชสมบูรณ์นี่ เดี๋ยวนี้ตกเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ และพิเศษแขวงไชสมบูรณ์นี่ยามฝนจะงาม งามกว่าฤดูอื่นๆเนาะ เลี้ยงปลาบ่บ่ได้เลี้ยงปลาบ่นี่ ว้าว โคตรสวยเลย อืมน้ำความใสนะ โคตรงามเลยเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนย่าง ข้ามแม่น้ำ มา เท่าใดเทื่อก็บ่เบื่อพี่น้องบ่อนนี้นะ อันนี้คือบริเวณ ขัวข้าม โคตรได้วิวเลยเนาะ โคตรได้วิวเลย ขึ้นมาด้านเทิงก็จะมีร้านอาหารเนาะพี่น้อง ร้านอาหาร ขายจำพวกปิ้งย่าง ขนมขนมเนาะ ข้าวต้มขนม ครบสุดเลยล่ะอยู่บ่อนนี้ นี่พี่น้องเดี๋ยว นี่เนาะบ่อนนี้ บ่อนที่ว่าบ่าวติ่งเว้าว่าเพิ่นปรับปรุงสถานที่นะ เดี๋ยวสิพาทุกคนมา มาชมเบิ่งบรรยากาศเนาะ บ่อนนี้หั้นจุดบ่อนนี้หั้นเหมาะแก่การมากางเต็นท์นอนเนาะ เพราะว่าถ้าว่าผู้ใดสิมากางเต็นท์นอนอยู่แขวงไชสมบูรณ์นี่ บ่าวติ่งแนะนำเลยเนาะบ่อนนี้ บ่อนสถานที่วังน้ำเขียวนี้ ทำอิฐแม่นวังน้ำเขียว แล้วก็อันที่สองก็แม่นภูหัวโล้นเนาะ แต่ว่าบ่าวติ่งแนะนำอยากให้มาวังน้ำเขียวเนาะ เพราะว่ามีห้องน้ำสะดวกสบายเด้ แต่ว่าอยู่ภูหัวโล้นมันจะบ่มีห้องน้ำเด้พี่น้อง ทางขึ้นไปก็ยากเนาะ อันนี้เป็นบ่อนมีบ่อนเดินจอดรถสะดวกสบายคักแน่ ร้านอาหารคักแน่ งามงามงาม นอนแคมปิ้งกางเต็นท์นอนแถวนี้ก็ได้เนาะ ตื่นเช้ามาบรรยากาศนี่น้ำหมอกจะเต็มแหละ ซึ่งทางหน้าเรานี่ก็เป็นภูเบี้ยภูที่สูงที่สุดในประเทศลาวเนาะ สบายดีอ้าย <laughs> โอ้เฮ็ดขยายอันนั้นกิจการนี่เนาะ บ่อนนี้เฮ็ดหยังนี่บ่อนนี้นะ
ตัวนี้อะ
เออ
ตึบนอน
โอ้ ตัวบริการเช่านอนบ่
นั่นแหละ
คืนเท่าใด
ตอนนี้ยังบ่รู้ราคาเด้อ
โอ้
เฮ็ดใหม่ยังบ่ได้ตั้งราคา
กำลังเฮ็ดเนาะ ตัวนี้กำลังสิเฮ็ดตู้อีกบ่นี่
ตูบนั่งลิ้น
เออ ตูบนั่งเล่น คนหลายบ่ช่วงนี้
นี่ก็ก็มีปกติเดินบ่หลายปานใด
ปกติเนาะ โอ้ บรรยากาศคักคักคัก เดี๋ยวรีวิวเบิ่งก่อนเด้อ ถ่ายรูปเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักมา นอนแบบสถานที่ แบบว่า <laughs> มักบรรยากาศแบบว่าแคมป์น้ำนะ สามารถบริการเช่าได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นหากะเฮ็ดเนาะ แต่ว่าราคายังบ่ทันรู้พี่น้อง เด้อ ก็คักเดะผู้ใดสิมานอนแคมปิ้งนี่ ถ้าว่าผู้ใดบ่มีเต็นท์ก็ เดี๋ยวก็มานอนตูบได้เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางใน ว้าวบรรยากาศ ด้านใน มีฝากกลางน้ำอีกพี่น้องเลย สวยงามสวยงาม แต่ว่านี่คือสิมีคนนอนแล้วเนาะ บรรยากาศด้านนี้ก็ได้เนาะโอเค คักคักคัก อ่ามือใดเปิดบริการอ้ายตูบเนี่ย
ตูบนอนนี่ก็ ก็ลืมนี่แหละ
ว่า ยังมอมอเนี่ยเนาะคือสิบ่แพงติคืนหนึ่ง
มีมีมีแต่เครื่องนอนหันยังบ่ครบซื่อ ซื้อมาครบแล้วก็เปิด
อ๋อ คืนหนึ่งประมาณเท่าไหร่กะว่า
ประมาณแสนนึงนี่แหละ
อ๋อคืนละแสนเนาะ
ธรรมดานี่
ก็โอเคได้ส่ำนี้ก็ได้ เป็นแบบลักษณะรีสอร์ทเนาะบ้านพัก คักคักคักเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งตูบตัวนี้ ก็สิลักษณะคือกันเนาะพี่น้อง <laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศชิวๆเนาะ ผู้ใดมาแบบ แคมปิ้งเนาะพี่น้อง สู่กับแผ่น มานอนนี่โอ้กะคักได้บรรยากาศเนี่ย บรรยากาศด้านในพี่น้องเอ้ยออกมาด้านนอกเนาะ วันนี้น้ำจะแดงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็น คือว่าติงว่าเนาะน้ำมันมาจากภูนะ มีอยู่สามตูบพี่น้อง สามตูบเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตูบตัวนั้นเนาะ ตูบตัวนั้น คือหนาจะครบพี่น้องเลย โอ้บรรยากาศโคตรชิลเลย คักคักคักจักมือบ่าวติ่งต้อง มานอนแหละอยู่บ่อนนี้ มานอนเล่นจักคืนเนาะพี่น้อง คงจะม่วน เอ่อตูบตัวนี้เพิ่นก็ขยายกิจการไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าคนหลายพี่น้องเอ้ย คนที่ว่ามาเล่นมาเที่ยวอยู่วังน้ำเขียวนี่โอ้โคตรหลายเลยแหละ นี่เนาะ คันซั้นแหละตูบนั่งกันบ่พอกันเนาะ เพิ่นขยายไป <laughs> เรื่อยๆ ก็ถือว่า กิจการเพิ่นขยายตัวดีเด้อยู่บ่อนนี้ เดี๋ยวเบิ่งตูบตัวนี้เนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดบริการเทื่อพี่น้องโอ้ตัวนี้เพิ่นใส่ล็อกไว้ ตัวนี้น่าจะมีคนอยู่เนาะ คักเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง มีบริการห้องน้ำ ถ้าว่ามาปิกนิก ก็อยากให้มาปิกนิกบ่อนนี้แหละเพราะมัน ห้องน้ำสะดวกสบายนะพี่น้องเวลาเราอยากถ่ายหนักถ่ายเบาก็สบายเนาะ อยู่ภูโลนก็คักคือกันอยู่แต่แต่ว่า ส่วนหลายบ่มีห้องน้ำเด้พี่น้องรถก็ขึ้นไปบ่ถึงเนาะ ก็ <laughs> วิวงามอยู่แต่ว่าก็อยากยุ่งยากในการเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็สถานที่ทำอิฐที่ว่าอยากแนะนำก็คือบ่อนนี้แหละ จุดกางเต็นท์เลยแหละบ่อนนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านเพิ่นก่อนพี่น้องว่า ในร้านเพิ่นขายอิหยังแหน่เนาะ เมนูที่เพิ่นขายนะ <laughs> นี่คือบรรยากาศภายในร้านเพิ่นเนาะ ร้านเพิ่นก็สิขายเครื่อง ทั่วไปพี่น้องเอ้ยข้าวต้มขนมเบียร์เนาะ ตำสอกตำส้มหยังต่างๆนี่แหละเนาะ โอ้สบายดี <laughs> เฮ็ดอิหยังนี่
สิต้นข้าวปุ้น
อ๋อ ลูกค้าหลายอยู่บ่ช่วงนี้
ฮะ
ลูกค้าหลายอยู่บ่ช่วงนี้ อ๋อ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันศุกร์บ่ปานใดเนาะ หากก็สิสีแลงๆหมดแหล้วคนก็สิออกมาเล่น เตรียมเฮ็ดเมนูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเลาะชมบรรยากาศเบิ่งเนาะ ต้มขนม ก็ ผู้ใดมาเล่นมาเที่ยวบ่ต้องเอาเบียร์มาก็ได้พี่น้องเอามา มาซื้ออยู่อยู่กับเพิ่นนี่ก็ได้เนาะนี่เพิ่นมีเบียร์ขาย ดอกไม้สวยงาม ใกล้สิฮอดปีใหม่แหละ ปีใหม่นี่คนน่าจะหลั่งไหลมาเล่นอยู่นี่แหละหลายเนาะ ว้าว มีลิงนำพี่น้อง ลิงจักจัก ฮัลโหล สบายดี <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้พี่น้องเอ้ย ย้านมันยุ่มเนาะ โอ้ นั่งบ่อนนี้แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย เด้ตอนนี้ก็มีคนเริ่มเข้ามาเล่นแล้วพี่น้อง เขาเจ้ามา มานั่งเล่นนะ อ่าอันนี้ก็คือบรรยากาศวังน้ำเขียวพี่น้อง วังน้ำเขียวเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์ เป็นสถานที่ยอดฮิตเลยแหละ อยู่ในเมืองอนุวงศ์เลยเนาะ เป็นสถานที่ที่ว่าคนนิยมหลั่งไหลกันเข้ามาเล่นวันเสาร์วันอาทิตย์ มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวติ่งก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวติ่งเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี